ยก power กิมออกตัวได้ป่ะ
แล้วแต่เลย
แล้วก็
เอาวาติก
เอาวาสิ
เอา ฮัลโหล อยู่รถอีที่ อยู่รถ
จะเมื่อแล้ว
กำลังไล่สดอยู่ เมื่อกี้แบตมันหลุดครับ แบตหลุด เดี๋ยวไป พาไปชมบรรยากาศในงานใหม่ครับ ก่อนพาไปชมนะครับเช็ด กล้องก่อน แบตเบิร์ดครับบางกันพี่น้องครับ ลิเกม่วนหลายครับเลยพาไปเบิ่งใหม่ ในงานตอนก็ต้องต้องช่วงนี้เขากะ มันเสียงเงียบๆแน่ครับ บอกกันหูเรื่องแน่น้อยนึงนะครับเนาะ <laughs> สวัสดีครับทุกท่านครับที่ชอบรับชมในการไลฟ์สดครั้งนี้ใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่หมองร้านเดโมครับตรงนี้ก็คือ อ่า วิธีการครับเขากำลังเซตระบบแสงสีครับ แล้วพาไปเบิ่งอ่าบูธ ขายเครื่องเสียงต่อครับ ก็มองทีไรเขาที่เขาตั้งติดตั้งเครื่องเสียงอยู่ เดี๋ยวพาไปชมต่อ มองหันแบดเบิร์ดครับ สวัสดีครับพี่น้องพรครับ ยี่เสนอไอสวัสดีครับปูบนวันไหนครับกำลังหามืออยู่ครับ ส่วนไหนของบางปูครับอยู่ตลาดหน้าตลาดนะครับนี่ครับตรงตลาด ตรงตลาดตรงแถวไหนบริจาคคือกันครับ เป็นห้าน อยู่บางปูครับ บรรยากาศดีครับตอนนี้มุ้ยฝนครับ ตัวนี้เครื่องเสียง เครื่องเสียงทีมงานไก่แฟนต้ามิวสิกครับมันกำลังตั้งตูมพงครับ พาไปอุ่นวายให้บาทครับ เดี๋ยวพาไปอุ่นวายให้บาทครับ
ยัง
ได้เปิดตอนไหนครับเปิดตอนไหนครับ
ตีสี่ครับ
ที่สี่ครับ
เปิด ปุ๊บ บุกไม่ครัวสู
โอ้
ตังน้อยอะไรก็ต้องใช้น็อตหมุน
โอ้ไทยนอนบนเอาครับ
เพราะว่าเราไม่มีตังค์ที่จะซื้อแบบไอ้ไอ้ลูกปืนกดต๊อบต๊อบนะสู
โอ้
ตังค์มันน้อยอ่ะ
<laughs>
ง่ายกับโมมี่เมียก็หลายสู
โอ้หันก็มีกระไร
เอายาวดิยาวดิ ยาวสั้นไม่ได้ เมียก็เอ้ยงานก็น้อยเมียก็หลายโอ้สู
โอ้ครับ
ครับลำบากตัวนี้
อยู่ครับคนมาเครื่องเสียงนี่นะครับ
ครับ
ป้าเอามองนี่ให้อยู่มองในห้องบางปูครับนี่ครับคนถามหลาย
อาอยู่ในอยู่ในนิคม
ผม่ไม่ได้ติดตอบ นิคม
นิคมอุตสาหกรรมบางปู
อ๋อนิคมอุตสาหกรรมบางปูครับ
ได้ได้
ลิเกม้วนมวนครับ
เอายาวป่ะ
ที่เปิดฟังตัวไหนนอโอ้ตู้ของยี่ห้อยังครับนี่ครับ โมเดิร์น เอ เอส ถ้าเราเปิดก็จะมาฟังใหม่ เดี๋ยวมันมาฟังน้ำเรือป่าเด้อ
ครับผม ดอกดอกสิบเก้านิ้ว
เอาสิบเก้านิ้วบ่ครับนี่ครับดอกดอกเดียวบ่นี่ครับ
ดอกสิบเก้านิ้ว
บ่เคยเห็นจักเทื่อครับ โอ้ เดี๋ยวฟ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่าบูธเครื่องเสียงต่อครับ อยู่แถวนิคมอุตสาหกรรมครับ
ร้านเชิญ
ร้านเชอครับพิมพ์เข้าไปร้านเชอครับของเฮีย เฮียจวบไทยทัศน์ครับผม ป้ายาง ป้ายางเมืองบรรยากาศข้างในครับ คือคักจะได้ครับ มืออื่นอย่าลืมมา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 ฟังเครื่องเสียงนะครับตอนเช้านะครับตื่นอยู่ท่านเลย สวัสดีครับสมชายโพสาขาครับ เริ่มจะเข้าข้ามมืออื่นนี่เริ่มกันประมาณสามสองสามโมงครับ ตัวนี้หน่อยพาณิชย์ซาวซิสเต็มครับมันกำลัง เก็บผ่านครับโอ้โอ้แม่นไหม มันดัดของเรียบร้อยแล้วครับเรือ เรือยังครับป๋า
เหลือ เหลือเปิดพื้นครับ
เรือเปิดมืออื่น
ครับครับเนี่ย
เอ้ยสุดยอดครับเดี๋ยวจะมาถ่ายใหม่เลยครับมืออื่นมันมวยไฟกล่องมวยหงตอนนี้เรามาบูธของเคนเทคต่อกันดีกว่าครับแน่ บูธเคนเทค บางหันแมทเบิร์ดครับบางหันมาเริ่มต้นใหม่ แน่ครับผม เป็นบูธของเฮียจอนนะครับสวัสดีครับเฮียจอนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับเฮียยันสวัสดีครับ กินข้าวยังวันนี้กินข้าวยัง
เรียบร้อยแล้วครับผม
ได้ก้อยลาบน้ำตกยัง
ครับผม มาถ่ายกินกับเฮียจอนอยู่ครับ
อ่านี่มีทั้งลาบทั้งน้ำตกเด้อก้อยขมน้ำ
นี่ครับ เฮียจอนก็มานะครับใครที่เป็น เอฟ ซี เฮียจอนครับมาเด้อครับผม
เด้อมาเด้อ
เฮียจอนแนะนำมีสินค้ายังมาเนี่ยครับวันนี้ครับโปรโมชั่นหลายครับ
โปรโมชั่นโอ้หลายรายการเด้อครับ มีปากแหลมมีตู้ลำโพงมีแหลก
เฮียจอนไปใส่นี่รับรองของถูกไปหมดนะครับเพราะราคาลดราคา
แมนแมนแมนเอาของถูก
ลดแลกแจกแถม
มาให้พี่น้องเฮา
ครับผม
ของถูกมาแบ่งพี่น้องเฮาใส่
สนใจตูนพวกไหมครับนี่ครับ
แมน
แนะนำเลยครับเฮีย
แนะนำครับโอ้นี่บ่
ครับผม
เอาตัวนี้น้องใบสองพันเก้า ใบละสองพันเก้าบาท
ใบเป้านี่นะตู้เป้าสองพันเก้านี่นี่บ่ครับ
แม่นโปรโมชั่น
โอ
สองพันเก้าร้อยบาท
้ สองพันเก้าร้อยคือเฮ็ดสีเรียบร้อยเห็นบ่ครับ
คือเฮ็ดสีเรียบร้อย
โอ้ โอ้พูดนะครับพูด
อย่างงามเลย
ตัวนี้คือตัว demo นะเนาะตัวโชว์ว่า
โชว์
ข้างในเป็นยังไงครับบางที่ครับ
ว่าอะไรเป็นอย่าง
เป็นอ่าอะคริลิกผมได้ครับ แน่เห็นสอดเลย
บอกเอามาให้เห็นเอามาให้เห็น
เอาไม่เห็นเลยครับข้างในครับ นี่คือ
ถ้าสเปคอันนั้นก็คือพวกที่เปิดอยู่คือสเปคนี่
โอ้คนละรุ่นบ่ครับ
ตามนั้นเลย
โอ้ เป็นบ่ครับ มันนี่เฮียมือนี้เฮาเฮียใส่อนาล็อกว่าง่ายๆจะสิดังดีได้ดังดีเนาะครับเนาะ ช่วงนี้เงียบเสียงครับจะได้มามาครับนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งตูมพวกครับ ตู้ดีว่าครับสิบนิ้วของชายครับ
ว่าสิบนิ้วสิบนิ้ว
สิบนิ้วครับตัวนี้ครับพร้อมใส่ครับแปดพันห้า
แปดพันห้าร้อยบาท
โอ้ สวยงามเลยทีเดียว ตัวนี้สิบนิ้วครับสิบนิ้วหนึ่งดอกซับแหลมหนึ่งยูนิตครับโอ้งามครับ
งามงาม
นี่นะผมมักแปดนิ้วนี่นะครับ
ครับ
ไม่เป่า
แปดร้อยบาท
โอ้แปดร้อยบาทครับตู้เปล่า นี่ครับนี่ที่ที่ตั้งอยู่หันนะครับเนาะ
เปล่าสองพันเก้า
สองพันเก้าตัวนี้นะครับ
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันโอ้คนคนละรุ่นอยู่ครับ โอ้เป็นสไลด์หนาตะแกรงซื้อ โอ้
มาแบบไหนเลยมั้ย
โล่ครับโล่ก็โล่กับมี่ครับโล่ตู้ซับ ดีอาร์ โอ้ตู้ละหมื่น ตู้ละหมื่นนี่มีดอกกันบ่ครับ พร้อมดอกครับ โอ้ดังอยู่ตัวนี้ ฟังเสียงครับฟังเสียงฟังเสียงครับ โอ
เปิดจากกลางแหลมมา
้ บางเว้นนี่ป๋าเราเปิดผมไปนั่งอยู่ฝุ่นโอ้ยบอลเทค
ไม่ว่ามาเนี่ยเขาเปิด
แม่นนะครับเนาะ โอ้สุดยอดเลยครับนี่คือส้นมอง เครื่องเสียงครับเนาะนี่แล็กก็มีมาขายจำหน่ายเนาะเอียเนาะ
เล็กเปล่าทุกอย่าง
เล็กเปล่า
แดกเป่าไม่ได้
เล็กเปล่า
ลดราคาเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะอย่างเป็นบ่ครับ
ใส่เครื่อง
เล็กไม่ร้อยมีวัดพร้อมใส่โตใส่ไม้ตีโต้
โอ มือนี้ขายถูกกว่าคู่มือเป็นบ่ครับ
แม่นแม่น
โอ้ต้องมาด้วยครับเด้อใครอยากได้แบล็คถูกๆครับ ทุกอย่างเฮียจอนลดราคาวันนี้นะครับเนาะ
ลด
พอได้งานแต่พอได้งาน
ลดทุกอย่างเลยลดทุกอย่าง
ป้าเบิ้งอุปกรณ์นั่นนั่นนะครับเฮียครับ
ราคาลดพิเศษพิเศษครับผม
ป้าเบิ้งนี่ครับ
เชิญครับทางนี้
นี่ครับเฮียจอนพาชมครับผม โอ้ยสุดยอดหลายครับผม นี่ครับยูริต
อันนี้สลักล็อกตู้ลำโพงพร้อมสายครับ
โอ้ ยอดรักบ่ครับนี่ครับ
แม่น
สลักใจ
สลักใจสลักใจ
<laughs> สลักใจ
สลักบนใจเลย
สำหรับคนที่เฮ็ดตุ้มผงนะครับเนาะ
ตู้ลำโพงแมนครับ
เป็นตุ้มผงขายก็
แบบผมมีสายก็มีเด้อครับ
มีเบิดกับแบบมุ้ยสายนี่
สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทเท่านั้นบ่อยู่นี่
แมน
เอา
รับประกันสองปีครับ
ดีกว่าซื้อดีกว่าเอาน็อตมาผมตัวนี้
แมนแมนแมน
น็อตก็ยัง
สินค้าทุกอย่าง
โอ้
รับประกันสองปี
มีหลากหลายสีนะครับเนาะ
หลากหลายสีราคาเดียวกันหมดเลย
สีดำราคาเดียวกันแจ็คสปิคอนก็มี
ใช่ แมนยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
อืม
นี่บ่ครับจะยี่สิบห้าบาท
ราคา
โอ
ห่วย้ห้าสิบบาทบอกพิษ
ห้าสิบบาทโอ้มามาอยู่ก็ถือแท้
บอกพิษบอกพิษ
นี่ครับยูนิตปากเชียงแหลมก็มีครับนี่ครับ
นี่มี
สำหรับคนเห็ดตุ้มพวงครับเชียงแหลมนี่
อุปกรณ์ตุลำโพง
แหลมออกดีขนาดนี้ครับ
ต่อไปก็จะเป็นพวกผมเป็นชุดแฝน
เออ ดูมาดูชุดแขนนะครับเนาะ
สองร้อยห้าสิบ
นี่อุปกรณ์ในเห็ดไผเห็ดตู้อ่าตู้แขน
สองร้อยห้าสิบ นี่ได้ตู้ใบหนึ่งเลย
โอ้ตู้จะบาทกว่าครับนี่ครับ
เออ อันนี้รับประกันสามปี
จะจะบาทกว่าครับนี่ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
สองร้อยห้าสิบ เอาก็ถือเลยครับ
เอาก็ขายถูก
แต่ไม่อยู่ สมัยตะกี้มีสองปัญหาเลยครับเนาะ
แม่นสองพันห้า
มั่วจากถือเลยครับนี่
สองร้อยห้าสิบบาท
โอ้สองร้อยห้าสิบเลยตู้หนึ่ง
แม่นได้ถึงตู้เลย
โอ้
ราคาถูกถูก
อีดีครับนี่ครับบอลบอล
นี่ลีนี่ครับอืม
โอ
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
้ สามร้อยห้าสิบ
อืม
ว้าย
มีเนียมเจ็ดร้อย
โอ้เริ่มจุดลอย
เจ็ดร้อยแปดร้อยสิบนิ้ว
เนี่ยรุ่นรุ่นเรียนแบบนี้สมัยกินสามพันกว่าเนี่ยครับ
สามพันกว่านี่สามพัน
ครับ สามพันกว่า
แต่สลากขอบโอ้รู้เลยอ่ะ
จากสามพันเจ็ดพันเฮียโอ้สามพันเหลือนี่เก้าร้อยบาท
อืม เก้าร้อย แม่นถูกมากเลย
โอ้ หูหูฟ้าหูนี่ครับ หูจับหูจับตูเลยครับโอ้
หูจับตู้ลำโพงโอ้มือนี่ลดราคาพิเศษเลย
ลดราคาพิเศษอีกครับ นี่อันนี้ปกติพันแปด
หนูกี่บาทลูก สี่สิบบาท
สี่สิบบาทครับเป็นหูเหล็กใช่ไหมครับ
หูเหล็ก
หูเหล็ก
รับน้ำหนักได้สองร้อยร้อยโลสี่สิบบาท
โอ้ แป้ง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 เลยครับ
สี่สิบห้าสี่สิบห้า
โอ้สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทโอ้แห้งถือไปน่ะ
เพิ่มมาอีกห้าบาทเองถึงไม่นา
โอ้
ลดราคาลงเลยแล้วลูกลดเลย
รถพลาสติกอีกถือกว่าบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
โอ้ตอนนี้ครับมีพลาสติกบ่ครับโอ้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 ตัวตัวครับโอ้ตัว
มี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  บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ครับผม นี่คืออุปกรณ์เป็ดตัวครับล้อรถก็มี
นี่เบิด รอเขามีครับเอาเครื่องมาใส่กับผมมาไล่ครับเดี๋ยวโหลด
ครับผม ล้อก็มีครับมียังขายนะครับ
มีทุกอย่างเลยจ้า
บอกให้ฟังหนะครับ
อืมครับ
<laughs> มีหูยก
เป่าสู่ผมฟังหนะครับผมพ่อแต่มาหอดครับผม
มีอะไรแหลกจ้าอะไรอุปกรณ์ลำโพงจ้า
โอ้
มีตู้น้ำจ้าตู้เปล่าพร้อมใส่มีเบิดทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ เป็นราคากันเองเนาะมันเนาะถือๆเลยพิเศษเลย
ราคาพิเศษราคาพิเศษ
พิเศษเลยจ้าในงาน
ในงานในงาน
มาเหมาหลายเฮียจอนส่งฟรีทั้งที่
ถูกต้อง
ครับผม แต่ผม
ส่งฟรีถึงที่
พาญาติพาเบิ่งเนี่ยครับอู้มีหยังครับ
เอาเอาเอาถ่ายไป
นี่ นี่ครับอุปกรณ์ตัวนี้เป็นเป็นเป็นอุปกรณ์ของหยังครับครับ
อุปกรณ์ทัดอันนี้อุปกรณ์ทัด อุปกรณ์แหลกอุปกรณ์แหลกประกอบแหลก
อุปกรณ์แหลก ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ของ
อันนี้ทัด
ทัดเนาะครับเนาะ
เชื่อมทัดจอยทัดอันนี้อุปกรณ์แหลก
จอยทัดตัวนี้กัน
อันนี้เอาไว้ขันทัดประแจไว้เปิดเบียร์ได้พร้อม
โอ้
แถมว่าเปิดเบียร์ได้
เปิดเบียร์ก็ได้
แปดสิบบาท
ดีๆ แปดสิบบาทเท่านั้นครับ
ครับ
ตะกี้มันสองร้อยห้าสิบมันบ่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
โอ้
ลดเหลือแปดสิบบาท
เลือแปดสิบบาท
เฮียยันมาเลยลดเบิดทุกอย่างเลย
ลดทุกอย่างเลยครับเนาะ
แม่น
โอ้ตัวนี้มีใส่ตุ้มพงผลิตตุ้มพง่
แม นขายครับ
โอ้
อ่าตัวละสามบาทเอง
ตัวละสามบาท โอ้ บ่แพงนะครับเนาะ
บ่แพงครับบ่แพง
นี่
ตัวละสาม
เน็ตเบิร์กอีก
เน็ตเวิร์ก พวกลูกยางเขาจะใส่เบิดพูดลูกยางตัวละสี่ห้าบาทลูกยางรองตู้
ลูกยางก็มีบ่ครับ โอ้ยเส้นแดงก็มี
แม่นครับ
สามร้อยสิบบาทเท่านั้นบ่ครับ
โอ้ยเออเออเชิญแม่นแม่น
มันแม่นอยู่บ่ล่ะสามร้อย
แม่น
สามร้อยสิบ
แม่นขายเฉพาะมือนี่สามร้อยห้าสิบ้
โอ
หมื่นก็ขายเจ็ดร้อยคือเก่า
แม่นบ่ครับ อ้าว โอ
อ่าบ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่าง
้ คือเปิดคอยนี่ก็ดังครับโอ้อุปกรณ์แคมนี่เนาะครับเนาะ
อุปกรณ์ตู้แคมแคม
แคมจักบาทครับเนี่ยครับ
ร้อยบาทครับ
ร้อยบาทปกติสามร้อย
ครับผม ครับผมสามร้อย
โอ้
ลูกยาง
ลูกยางก็มี
สามบาทครับ
สามบาท
รับประกันสามปีปีละบาท
<laughs> ปีละบาท
อ่าสามปีปีละบาท
โอ้
อืมอันนี้ห้าบาท
ห้าบาทนี่รับประกันห้าปีกันครับ
ห้าปีเพราะว่ามันปีละบาท
ห้าปี ปีละบาท
เมน
นี่คืออุปกรณ์เฮ็ดแหลกเฮ็ดตูมพงนะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับดูตะแกรงนารถรถตะแกรงนาตู้ก็มีตัวนี้ครับ
อ่าแต่แกงตู้ลำโพงอืม
โอ้บ่ต้องไปปรับยากนะครับเนาะ
บ่ต้องปั๊มยากมาสั่งเอาโลดพุ่น
พูน
สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบ
อื สามร้อยสามสิบ
เขาไปปั๊มเองเป็นพันหมดนี่
นี่เลยไล่อย่างดี
ไปปั๊มเองเป็นพันนี่ครับนี่อ๋อ
แม่นครับ
ไปสั่งอันเดียวนี่
แม่เนี่ยเนี่ยสองร้อยหกสิบบาท
โอ้
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยบาท
โอ้แลกกันร้อยพันกว่าบาท
วันนี้ลดพิเศษหกสิบห้าบาทหกสิบห้าบาท
ลดพิเศษครับ ปากเส้นเหลี่ยมนี่นะ
แม่นครับ
โอ้หกสิบห้าบาท
อืม ใช่
จากปกติ
ใส่สามสามศูนย์สี่สี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์
ร้อยยี่สิบบาท
อืม
ปกติก็ถือผู้แห้งแล้วมาลดอีกหกสิบห้าอีกแห้งถือแห้งถือเติม
เออก็ก็ถือแห้งอีกแห้งถือ เอออันนี้ก็เหลือร้อยหกสิบบาท
โอ้เหลือร้อยหกสิบ
แข็งแรงหนา
เออหนาดีนะครับเนาะ
หนาหนารุ่นหนา
เป็นเสียงแหลม
อันนี้ก็รับประกันเอาบาทละปีไหม
โอ้
เฮียยันเด้อรับประกันนั่นน่ะ
ครับผม
เออไปเอาประกั้นขึ้นกับเฮียยัน
โอ นี่ปากเสียงแหลมที่ที่บางคนเอาไปใส่รถแห่นี่ครับนี่ครับผมก็ใส่ตัวนี้ครับผมใส่
ปากเสียงแหลม อ่าไฟเบอร์ไดเบิร์ดไดเบิร์ดครับ เอามาหลายอันบริษัทเขาผลิตเอง
ครับ โอ้ผลิตเองได้บ่ครับนี่ครับโอ
ผลิตเองครับผลิตเองครับ
้
อ่า
นี่ครับ Made in Thailand ของเราครับสนับสนุนคน
Made in Thailand Made in Thailand Made in Thailand
ไทยน้ำกันครับ ครับผม นี่คือสินค้าครับที่ของเฮียจอนเอามาจำหน่าย
ครับ
มาโชว์ในงานอ่าบางปูหมูมืออื่นนี่นะครับเนาะ
ครับ
แล้ว
ต่อไปก็ไปโชว์งานอุบล
ครับเดี๋ยวเจอกันที่งานอุบลครับ
เออเฮียสายันจัดอุบล
ครับ
แห้งรถหนักอีกบาท
แห้ง
โอ้เมื่ออุบลแห้งกว่านี้
ไปมาซื้อหลายไฮฟรี่เลยครับ
เมื่ออุบลแห้งกว่านี้แม่นบ่
แจก ครับผม ครับจะได้กับฝากครับมืออื่นพอกันครับมืออื่นอยู่ที่งานอ่าหน้าเชอนะฮะ
ครับผม
ตรงที่บางปูครับบางปู สมุทรปราการครับ
ครับผม
เจอกันมืออื่นครับผมอย่าลืมนะครับเด้อมาให้กำลังใจครับ
เมินเมินในหนึ่งเมื่อเมินในหนึ่งเมื่อเมื่อสุด
ครับผม
เมื่อสุดท้าย
มือถ่ายเนาะมือเนาะครับ
ครับ
ครับผมเจอกันมืออื่นครับ
ครับ
สวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่ครับ
เฮียยันเฮียยันบอกเฮียยันไม่เอาหนัง
โอ้สวัสดีครับป๋า
ไม่เอาหนังมาฉายแถวนี้
ก็
ติดตามในบลูทูธอยู่
โอ้ขอบคุณมากครับป๋า อยากมาอยู่ครับแต่ว่า มันไกลครับครับผมรถบ่มีน้ำมัน <laughs> เงินบ่ทานครับผมช่วงนี้ครับผม
ติดตามเขาในบลูทูธ
เฮียยันหาเงินบ่ทัน
โอ้
นอนดูเกือบทุกคืน
โอ้ขอบคุณมากครับผม
เอฟ ซี เอฟซีสายัน
ครับขอบคุณมากครับมานี่ก็ดีใจครับอบอุ่นมากครับเพราะว่า เอฟ ซี เยอะครับผม
ที่เยอะ
ครับผม
สายัน
เจอกันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอยาวๆเลยครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ